สวัสดีค่ะอยู่เพียง wanmai มีคนนำแกเกมมี่อีกแล้วนะวันนี้อยู่กับเมืองบูเฮเว่นอีกเช่นเคย ไม่เคยถ่ายใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมาถ่ายกันค่ะ วันนี้พี่มา challenge อีก challenge หนึ่งว่าจะมาอยู่ในเมืองบูเฮเว่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะเพราะพี่เคยลงแล้วช่องเก่าพี่นะคะก็ลบไปแล้วนะคะเพราะว่ามันอัดไม่ได้ยินเสียงพี่นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วยนะคะถ่ายสิค่ะเราขี่รถไปนะ ใช้ชีวิตกันดีกว่านะคะขับรถเล่น พี่หนู หนูนั่งกับพี่ไหมจ๊ะ เกาะได้ใช่ไหมจ๊ะ แป๊บนึงนะจ๊ะหนู
ได้ยากเนี่ยบอกว่าได้โควตาหมองเฮ็ดงานเขา
คือทุกคนเราจะมา
คิวแล้ว
อันนี้ค่ะ คือพี่จะมาสอนเรื่องชีพนั่นแหละ ก็มีคนพิมพ์ว่าไฮ แต่พิมพ์ต่อ สวัสดี
เอ็กตาเมื่อตะ
แล้วพี่ก็ต้องดูสามมุมสามมุมคูณสอง ทุกคนแล้วเราจะมาแบบ เราจะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะมาจีบสาวในเกมนี้นั่นเองนะคะจีบคนแรก สวัสดี
สิงหาคมราคาดี
อุ้มอุ้มอุ้ม
แพนด้าสั่งกินถูกใจ สั่งใช้ถูกจริง ลดสูงสุด 60%พร้อมโค้ดส่วนลดเพิ่มทั้งเดือนถึง 31 สิงหาคม 2564
เราเปิดแชทไว้นะกันค่ะ หาสาวๆก่อนแล้วนะ เขาขึ้นไปไหนก่อนรอขึ้นไปอุ้ย เขากดรับด้วยอ่ะคน เราเอาเขาไม่เอาเราหรอก น้องสาวคนนี้ก็ได้อะ น้องสาว เราแบบ เราหาบ้านอยู่กันดีกว่านะคะทุกคน
อายุเขาบ่ค่อยเป็นหยังดอก
หาบ้านอยู่กันดี
อายุซ้ำอื่นจังสิไป
เอาบ้านนี้แล้วกัน
อายุหลายบ่ค่อยเป็นหยัง
มันมีที่รับอยู่ที่หนึ่งนะคะทุกคน ไม่รู้นะ พี่จะมีอะไรที่รับมาบอกที่หนึ่งนะคะ คุณไม่รู้ว่าทุกคนจะรับหรือเปล่านะคะ
นะคะวันนี้การ
คุณจะทำได้หรือเปล่าอย่างแรกเราต้องล็อกไว้นะคะพอเราเข้าบ้านก่อน
ด้วยการขยับ
ล็อกบ้านก่อนเพื่อไม่
คอนเทนเนอร์จากแยกสามเหลี่ยมดินแดง
คนเนี่ยเรามาเข้าในห้องนี้ค่ะ
พยาบาลทหาร
กด A A ไม่ต้องกด
ประชาชนที่มีบ้านพักอยู่ใน
นี่เอนี่ พิมพ์ว่า
สามเหลี่ยมดินแดงนะคะช่วงเย็นค่ะผู้ชุมนุมก็มาตามนัดหมาย
I L F
แล้วก็มีการเผชิญหน้ากันกับเจ้าหน้าที่นะคะ ทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ก็มีก
K เราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราจะไปเปลี่ยน map ไปไม่ใช่ map นี้นะคะ ไปกันเลยพี่ก็กลับมา map นี้อีกแล้วนะคะทุกคน ที่เราหัวร้อนไปรอบหนึ่งนะคะ ก็หัวร้อนมากแหละหัวร้อนมากแหละพี่อะเวลาเล่น map Roblox อะไรยากๆเนี่ย พี่ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดนะคะทุกคน แบบมีการแบบ โอ้โห นี่ทำไม่ได้เลยวะ แบบนี้ค่ะทุกคนก็ ทำไม่ได้อีกแล้ว โกรธแค้นเลย <coughs> โหเจ็บจะถึงเลยแหละ แต่มันไกลมากเลยนะทุกคนบอกเลย ว่า map นี้สุดโหดมากเลย แล้วนี่มันมี Easter egg สัก map หนึ่งไหม ต้องมี Easter egg บ้างแหละ ฉันว่าอะไรล่ะ เราว่านะ เดี๋ยวตรงนี้ ปึ๊บเราต้องตั้งหลักอุ้ย คนนี้พลาดเหรอเปล่านะ ขอห้ามพลาดเลยฮะ เราห้ามพลาดเลยนะไม่งั้นเราจะตกนะคะ เนี่ยอันนี้ง่ายอ่ะอุ้ยไม่ง่ายแล้วนะ อ๋อแล้วมาเกิดตรงนี้ มันรู้แล้วว่าเรา save นะคะ
อยู่บนตัวเม็ดยาด้วย ซึ่งทางรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยก็บอกนะคะว่าฟ้าทะลายโจรล็อตแรกนี้ สนับสนุนจากเอกชน
ตายแล้วนะคะคนเรารอเปลี่ยน map ไป map ที่3กันเลยครับ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับ Color Block อีกแล้ว
นี้นะคะจะแจกไปที่เรือน
จะเล่นเยอะเกินไปแล้วนะ Color Block เนี่ยแต่พี่อยากซื้อกล้วยจริงๆนะทุกคนแต่แบบคือแบบพี่ไม่มีตังค์จริงๆ พี่พูดเลยว่าพี่ไม่มี Robux นะคะเดี๋ยวพาไปดูหน้าอวตารแล้วกันแต่เราขอได้รอบหนึ่งแล้วค่อยพาไปดูหน้าอวตารแล้วกันนะคนนี้พี่ไม่อยากซื้อเลยดู มันต้องใช้อะไรไม่รู้อะ พี่ก็ไม่ได้เป็นแฟนคลับ Roblox ขนาดนั้นนะฮะแต่พี่อยากเล่นนานโอ้ยมีฝาแฝดตลอดเวลาเลยแหละตรงนี้แล้วก็ฝาแฝด3อันนี้ก็ฝาแฝด3มีนะเบคอนเนี่ยฝาแฝดเยอะเกิน อะไรกันนี่ แต่เป็นคนบังคับหรือไม่รู้ ตรงไหนเนี่ย super pack water bottle เราต้องกดตรงนี้ใช่ไหม water เลย ซื้อไม่ได้ทุกคนเชื่อไหมเนี่ยเราต้องซื้ออะไร ที่พี่บอกคือพี่โกงค่ะพี่ไปแอบเติมเงินมาค่ะก็ในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะคะทุกคนแอบเติมเงินซื้อเล่นนะคะ พี่แอบไปเติมเงินแบบ ให้เร็วๆค่ะแล้วทุกคนก็งงเลยว่าทำไมตัวเองตกลงวะ เร็วมากเลยนะคะพวกอะไรหมดเนี่ยโอ้ยนะคะต้องมีคนแบบเสียงสักคนหนึ่งคือแม่อุนะคะคือแม่พี่นายเอกที่พี่รีวิวหน้าจอออกไปนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
รีวิวนะเธอ อะไรเนี่ยเธอเอง
จังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนภาคตะวันออกของประเทศไทย
เราเองอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอะค่ะทุกคน
ที่ประสบผลสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เป็นเด็กฮะ ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ ที่จริงเด็กเขาก็อ่านออกกันได้แล้วนะแต่พี่ยังอ่านไม่ออก
โดยเฉพาะด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนได้ทั่วทุกพื้นที่
อ่านไม่ออกจริงๆก็ขออภัยนะคะทุกคน ก็ขออภัยนะคะทุกคน
จังหวัดตราดคือ
อภัยมากด้วยนะ
ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทย
อภัยใจค่ะอภัยใจนะครับ
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ
บายใจ
บริเวณภูเขาและที่ราบต่ำชายฝั่งทะเล
เราเคืองใจ เคืองใจอีกแล้วเธอ
ราษฎรประกอบอาชีพสวนผลไม้
รู้เลย
ยางพารา ปลูกสับปะรด
จริงๆเธอหัววันอัน
แม้ว่าจังหวัดตราด จะมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยสูงถึง 5,000 มิลลิเมตรต่อปี
เดียว ด้วยหรือ พิงนัด
มีน้ำในแม่น้ำลำคลองที่ไหลมาจากเทือกเขาบรรทัดตลอดทั้งปี
พิงพลิง พลิง
แต่เนื่องจากไม่มีแหล่งกักเก็บน้ำ เกษตรกรจึงขาดแคลนน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้ง ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเจริญเติบโตไม่ดี
ทั้งกัน ทั้งกัน
ปัญหาต่างๆเหล่านี้หมดไป
ทั้งกัน
เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงทราบ
คุณสงกรานต์ปีนี้ขอให้เธอโชคดี ขอให้เธอมีความรักสุข
และพระราชทานแนวทางให้กรมชลประทาน
โอ้โห
พิจารณาก่อสร้าง
อันนี้แฟนกันเลยใช่ไหมนะ
ระบบเครือข่ายอ่างเก็บน้ำ
ให้รักกัน
ในลักษณะอ่างพวง
ไปดิ
เป็นการบริหารน้ำที่กระจายน้ำจากอ่างเก็บน้ำที่มีอยู่มาก
เรารักกับคนนี้ใช่ไหม สวัสดี สวัสดี
จากอ่างหนึ่งไปยังอีกอ่างหนึ่งที่มีปริมาณน้ำน้อยกว่า
สวัสดี
เพื่อให้ราษฎรในพื้นที่มีน้ำอย่างเพียงพอทั่วถึง
ซีเนีย อุ้ยอยู่คนเดียวไปเลย
และแหล่งกักเก็บน้ำและการบริหารจัดการน้ำเกิดประโยชน์สูงสุด
เราต้องพูดคนเดียวเปล่า มันมีภารกิจให้ทำวันหนึ่งค่ะ
ปัจจุบันมีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
คือเราต้องมีแฟนให้ได้นะ
ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพื้นที่จังหวัดตราดทั้งสิ้น
คือแฟนปลอมมาเราจะมาแปลงตัวกันด้วย ว่าพวกฉันจะจีบเราไปนะ ก็จะมีแต่เด็กทั้งนั้นแหละที่เล่น Roblox
7 โครงการ อาทิโครงการอ่างเก็บน้ำคลองเขาล้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เขาคงไม่จีบเราแต่เราจะไปจีบเองนะทุกคน คนจะเชื่อหรือเปล่าว่าพี่จีบอะ
โครงการอ่างเก็บน้ำคลองมะนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
พี่เชื่อนะว่าพี่ตัวเองจะจีบ
และโครงการอ่างเก็บน้ำคลองสะพานหิน
พี่ตัวเองเนี่ยแหละจะจีบ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
Yellow yellow
ทุกโครงการเป็นโครงการชลประทานขนาดเล็ก
คู่นั้นตกไปพร้อมกันที่ความรักเราสูง
ที่สามารถดำเนินงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ และยังประโยชน์ให้กับประชาชนได้สูงสุด
บลูบูอะบูบู อะตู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 
ส่วนแผนการบริการจัดการน้ำในอนาคต คือการพัฒนาแหล่งน้ำให้มีความจุมากขึ้น
เลดเลดเลดเล
การต่อยอดจึงเกิดขึ้น
เลวีนเลวีน
จะเห็นได้ว่าจากนี้ไปจะมีโครงการขนาดเล็ก ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนกับ
นะคะทุกคนก็มีอันเดียวด้วยค่ะ
เช่น เก็บน้ำได้หมื่นล้านพันล้านไม่ใช่
บางทีอาจจะลิ้นพันหน่อยนะคะ
แต่เป็นโครงการขนาดเล็กเก็บน้ำได้เป็นอ่างพวงเป็นฝาย
ทุกๆคน อาจจะลิ้นพันสักพักหนึ่งแล้วก็หายนะคะ
ซึ่ง โครงการเล็กเนี่ยมีข้อดีคือเราสามารถดำเนินการได้กับผู้ไทยเยอะ
ก็จะมีบางครั้งนะคะทุกคนก็ไม่มีบางครั้งนะคะ
จากพื้นที่ชายแดนที่อดีตมีวัตถุระเบิดอยู่จำนวนมาก
ก็ตอนนี้นะคะพี่รู้สึก
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็
หัวเราะขึ้นมาทันตาใจ
ประสานความร่วมมือดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ตายนะคะ ตอนนี้ก็ตายอีกแล้วเช่นเคย
จนประสบผลสำเร็จเป็นรูปธรรม
ก็คนนี้ชนะไปเรียบร้อยนะ
และจากราคาผลผลิตเช่น
ก็พี่ใช้ซื้อแท็กไปแล้วค่ะ
ทุเรียนมังคุดเงาะ
ก็รู้นะคะว่ามันจบเร็วเพราะว่าเราตกเองนะคะ
และลองกองที่สูงขึ้นมากปีนี้ คาดว่าสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดได้มากถึง 20,000 ล้านบาท
แล้วคนที่พี่ทำไมให้มันตกนะคะเพราะว่านั่นนะคือเพื่อนพี่ทั้งหมดแก๊งนี้เลยนะคะ
ยิ่งช่วยส่งเสริมให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ว่าเป็นเพื่อนพี่ที่อยู่สมัยตอนเด็กๆแล้วมาเล่น Roblox
มีอาชีพที่สร้างรายได้ได้อย่างมั่นคง
มีคนนึงหลุดนะคะก็ไม่เล่นแล้วนะคะเพราะ พี่บอกว่า พี่พิมพ์แชทไปหาเขาเมื่อกี้ว่า
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาผู้ความสุขสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่อยากเล่นก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เว้ย ในนะ ก็ขออภัยนะคะที่พูดเว้ยนะ มันต้องไปเห็นพูดจริงๆนะทำแย่ นี่มันตลกเกินไปนะพี่ไม่ชอบโอ้โห คุณหลงรู้ หาตัวเองไม่เจอเนี่ย สีฟ้านี่สีฟ้านี่นะคะ ไม่ชอบสีแบบนี้เลย ชอบนะแต่ว่า คือมันติดกันนะพี่ไม่ชอบเลย พี่ชอบประกบกันมากกว่านะคะสี่คน สี่คนสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คนสี่คนสี่ไม่สี่คนแล้วอะ ตอนนี้จะเป็นรูมร้องจูบนะ สวัสดีค่ะสีเลือดบูนะสีเลือดหมูตอนนี้คนนี้จะตกหรือเปล่าหรือไม่บักนะฮะ เขาน่าจะตกนะพอเขามากลับห้องฮะ เขาน่าจะออกไปเกมแล้วฮะ ตอนนี้ตรงนี้นะฮะตอนนี้นะ แล้วก็จืดปเจอดีเจอ เละไม่ชอบเลย นี่เกมผู้ชายไม่มีใครมาอยู่ด้วย มีเกมจีบใช่ไหมจีบจากคนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อขอบคุณมากค่ะเป็นแฟนคลับเหรอคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องไอติม ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะไม่เป็นไรค่ะ พูดผิดก็ไม่เป็นไรค่ะลิ้นพันคอใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะลิ้นแตบ ลิ้นแตบพี่ลิ้นแตบ ก็นะทุกคนก็เราจะ มาคุยกับ FC สักคนหนึ่งที่แบบเราหาแฟนไหมหรือไม่เอานะคะเพราะเราเป็นเด็ก baby forgotten babies baby คอมนะฮะ เลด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 อยู่นี่ เดียวกันสารพันจะเห็นไปแต่ยังคิดยังไงเท่าแต่ใจคนเรา ถ้าสามมุมสามนุ่มคูณสองนะ ไม่เอานะ ถ่ายคลิปอยู่นะสามมุมสามนุ่มคูณสอง พูดยังไม่ทันขาดคำนะขอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะคลิป